นี่เป็น การ์ดเชิญนะครับ ใครที่มีการ์ดนี้อยู่แล้วก็ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ลงทะเบียนหน้างานเราก็จะมีของโปรโมชั่นให้นะครับ เป็นของเป็น gift set นะครับ ของ บี บี โค แล้วก็ Alpha Puff ด้วยนะครับ มูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เซต gift set ของเรามีจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่มาก่อนร้อยท่านแรกนะครับ ก็จะได้รับไป แต่ว่าส่วนร้อยท่านหลังนี้เราก็มีมี gift set ให้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ไม่เยอะเท่าร้อยท่านแรกนะครับ พบกันที่โรงแรม
โคสะ
โคสะจังหวัดขอนแก่นนะครับ สอบถามรายละเอียดตามเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก สี่ หก แปด หก แปด นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งเรามี คูปองส่วนลดนะครับ ห้าร้อย บาท สามร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้สำหรับซื้อผลิตภัณฑ์ครบ สี่พันห้าร้อย บาท เราก็ลด ให้ ห้าร้อย บาทเลยนะครับ สุดยอดมากอันนี้ซื้อครบ สองพันแปดร้อย บาท ลดไปอีก สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ซื้อ หนึ่งพัน บาท เราก็ลดให้อีกนะครับ หนึ่งร้อย บาท อันนี้ก็จำนวนจำกัดนะครับ อันนี้มีวางอยู่ที่ร้านแมนมาพร้อมนะครับ พร้อมๆกับ ทีมงานที่เข้าไปแจกการ์ดนะครับ ก็จะ มีคูปองตรงนี้ให้ไปด้วย นะครับ ตอนนี้เรา หลงครับ <laughs> เราจะไปหาลูกค้าที่เซ็นทรัลอาร์เจอร์พอดีนะครับ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> คนขับรถวันนี้มือใหม่ ปกติจะไปอยู่แถวใต้กับเหนือ อันนี้มาขอนแก่นกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งเดียวครับ
<laughs> แล้วรู้จักทางหมดหรือยัง
รู้หมดแล้วครับ วันนี้ครับ
รู้เพราะว่า
หลงครับ
<laughs> รู้เพราะว่าหลงนะครับ เพราะว่าตามหาร้านลูกค้า วันนี้ร้านลูกค้าเรามีอยู่ในอ่าเซ็นทรัลด้วยนะครับ
โมเดิร์นคัท
โมเดิร์นคาร์ดนี่ถึงแล้วเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ ฝนตกด้วย แล้วก็อย่าลืมเจอกันวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ให้คนขับรถทำสมาธิไปก่อน